สวัสดีค่ะโลปุริ Channel เองนะคะ ก็วันนี้ก็เข้าร่วมกิจกรรมของ Neko Kawaii Gaming ฉลอง 99 sub นะคะ ก็จะมา อันนี้เป็นคลิปที่บันทึกเอาไว้ในวิวาวิดีโอนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันกว่าจะลงเสร็จมานานนะ ก็เลยมาอัดทาง Mobizen นะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่ภาพจะเล็กไปนิดนึงนะ แต่กลัวว่ามันจะไม่ทันนะ เพราะเน็ตเราชอบเน่าอยู่ด้วยช่วงเนี้ย ก็เลยใช้ Mobizen นะคะ งั้นก็เตรียมดูเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปที่วาดไว้นะคะ บนกระดาษรูป Neko Kawaii Gaming นะ ก็อยากติดนะ ขอให้ติดก็แล้วกันนะคะ ช่วยหน่อยนะ ก็สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า มัวบ่นอยู่ ก็เท่านี้แหละนะคะ ก็บ๊ายบายนะ